สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันบ้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับยาลดคอเลสเตอรอลนะครับ ยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยเหมาะสมกับใคร ใครสามารถที่จะใช้แล้วก็จะได้ผลดี หรือว่าใครที่ไม่ควรจะนำไปใช้นะครับ ซึ่งสาระความรู้ตรงนี้นะครับ เผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สำหรับยาในกลุ่มสแตตินนะครับ ก็เป็นยาลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีนั้นก็คือ ชนิด LDL นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มไขมันชนิดดีนะครับ ยาประเภทนี้ก็คือไขมัน HDL เป็นไขมันชนิดดีนะครับ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดแดง เป็นยาที่มีประโยชน์มากสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าสมองนะครับ ทีนี้ข้อควรทราบในการใช้ยาสแตติน หรือยาประเภทลดคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับ 1. แม้ค่าไขมันจะอยู่ในระดับปกติ แต่ผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือสมองเนี่ยก็ยังจำเป็นจะต้องได้รับยาสแตตินตลอดไป เพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำของโรค 2. ผู้ที่ยังไม่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองที่มีไขมัน LDL สูง ในเลือดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงในการเป็นโรคเท่านั้นที่จะได้รับประโยชน์จากสแตติน โดยประเมินจากระดับ LDL และ HDL ร่วมกับเพศ อายุ ประวัติการมีภาวะความดันเลือดสูง การเป็นโรคเบาหวาน และการสูบบุหรี่เป็นต้น 3. ผู้ที่ประเมินแล้วเนี่ยมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหรือสมองต่ำกว่า 10% ในระยะเวลา 10 ปี โดยทั่วไปก็มักจะไม่จำเป็นจะต้องใช้หรือได้รับยาสแตติน หรือยาลดคอเลสเตอรอลนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็น สาระความรู้ในเรื่องของยาลดคอเลสเตอรอลนะครับที่จะนำไปใช้กับผู้ป่วยนะครับ